เฮ้ยมึงก่อนที่เราจะไปเข้าไปขอพรกันอ่ะเราต้องมาชำระร่างกายให้สะอาดก่อนที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เว้ย
ไอพี่ เมื่อกี้อ่ะกูเห็นเขาอ่ะ เอากระบวยน้ำตักแล้วก็ล้างมือซ้าย
ใช่
แล้วกวักอีกทีหนึ่งล้างมือขวา
ใช่
แล้วกวักมาแล้วก็บ้วนบ้วนบ้วนเขาทำเพื่ออะไรวะ
ก็เพื่อชำระร่างกายให้มันสะอาดไงก่อนที่มึงจะเข้าไปขอพรเว้ย
กูต้องทำด้วยปะ
ไปดิ
ทำงานไป
หยิบอยู่นู้นหยิบนู้นเออ
ไหวได้ปะ
สดชื่นมากเลยว่ะมึง
ไป อืม
กูมาแล้ว
แป๊บนึง กูหาเหรียญอยู่
หาเหรียญ เอาไปทำอะไร
ก็เดี๋ยวเราอ่ะจะไปไหว้ขอพรจากพระคันกันข้างใน และข้างในเขามีโยนเหรียญกันด้วยเพื่อขอพรจากพระเจ้า กูเลยต้องหาเหรียญ5 เยนนี่ไง
ทำไมต้องเหรียญ5 เยนด้วยวะ เหรียญอื่นไม่ได้หรอ
ก็เหรียญ5 เยนอ่ะภาษาญี่ปุ่นอ่านว่าโกเอง ซึ่งมันพ้องเสียงกับคำว่าโกเอนที่แปลว่าขอพรจากพระเจ้า
อ๋อ
นี่ปะกูก็มีเนี่ย
เออ
ไอ้ป้าน กูขอเหรียญ5 เยนได้ปะ
นี่มึง เมื่อกี้กูเห็นนะว่ามึงมีอ่ะ มึงจะไปขโมยคนอื่นทำไม
ก็กูอยากเก็บไว้อ่ะ
มึงเก็บไว้เหรียญเดียวก็พอไหม
เฮ้ย กูมีตั้งหลายเหรียญเอาไปเถอะเอา
ขอมั่งดิ
แล้วก็อันเนี้ยของมึง
ขอบใจ
อ่ะ ให้
จะซื้อมาทำไม แล้วก็มีใบ cover อยู่แล้วไงครอบคลุมทุกอย่างยิ่งกว่าเครื่องรางซะอีก
เอานะ
เฮ้ยแต่เครื่องรางญี่ปุ่นอ่ะมันไม่เหมือนเครื่องรางไทยนะเว้ย มันมีอายุการใช้งานของมัน เป็นไปได้อ่ะก็ต้องเปลี่ยนทุกปี แต่ถ้าจะให้ดีอ่ะ ต้องเอากลับมาเปลี่ยนที่เดิมที่ที่มึงซื้อตั้งแต่ตอนแรกอ่ะ
ถ้าจะต้องเอากลับมาเปลี่ยนทุกปีอ่ะ กูคงไม่ซื้ออ่ะ
เฮ้ยหิวว่ะ
เฮ้ยมึงเรา แยกย้ายกันเดินดีไหม
อืมก็ดี
เออ มีว่ามึงจะไปซื้อของแถวนั้นไม่ใช่เหรอ
เออ กูว่าจะไปตลาดย้อนยุคสมัยเอโดะอะ ยังไม่เคยไปเดินเลย
เดี๋ยวกูไปกับบีบอยเอง แล้วมึงกับป้าน
เออมึงไปของมึงเหอะเดี๋ยวกูเดินเล่นแถวเนี้ย
เฮ้ยงั้นเอางี้ ทำอะไรกันเสร็จแล้วอ่ะค่อยโทรนัดแนะกันทีนึงว่าจะเจอกันที่ไหน
โอเค ไป
เดี๋ยวกูไลน์หานะ
เฮ้ยไปไหน
ก็ไปเดินเล่นแถวๆเนี้ย
ไม่ไปด้วยกันนะ ไปด้วยกันดิ
กูไม่ได้คิดว่ามึงอยากไปกูตั้งแต่แรกแล้วนี่
น่า นะ
เออ ไปก็ไป ใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่นแบบมึงอ่ะ กูโคตรอิจฉาเลยว่ะ
ทำไมวะ
ก็ดูดิ ต้นไม้เต็มไปหมดเลย มองไปทางไหนก็เจอ ขนาดแถวบ้านที่มึงอยู่อ่ะ ยังมีสวนสาธารณะเลย
มึงชอบเหรอ
ชอบมากอ่ะ เวลากูคิดเนื้อเพลงไม่ออกอ่ะ กูจะชอบไปอยู่ในที่ที่มีต้นไม้เยอะๆแบบเนี้ยแหละ
ทำไมอ่ะ ต้นไม้มันช่วยอะไรมึงเหรอวะ
อืม เวลาอยู่ในพื้นที่สีเขียวอะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกสบายตา สบายใจ พอกลับไปบ้านอะนะ สมองก็แล่นเลยอะ ถ้ามึงไม่เชื่อ มึงลองเปลี่ยนจากเข้าร้านเหล้า ไปอยู่ใกล้ต้นไม้ดิ อาจจะดีขึ้นก็ได้นะเว้ย
แล้วปกติที่เวลามึง ใช้ธรรมชาติช่วยอ่ะ ทำไงวะ
ก็ไม่ยากนะเว้ย แต่กูสาธิตให้มึงดู เอาง่ายๆเลย
อืม
อันดับแรกมึงก็หลับตาใช่ป่ะ แล้วก็คิดถึงแต่เรื่องดีๆ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ อะไรอย่างเงี้ย มึงอยากลองทำดูป่ะล่ะ
ไม่อะ
เฮ้ย ลองทำดูหน่อยดิ
ไม่เอา
หลับตา
ไม่เอา
หลับตาก่อน
อ่า
สูดลมหายใจเข้าลึกๆนึกถึงแต่เรื่องดีๆเป็นไงเริ่มรู้สึกอะไรยัง
ก็ดีมั้ง
กูขออะไรอย่างหนึ่งดิ
อืม
เวลามึงเครียดอ่ะกูอยากให้มึงนึกถึงต้นไม้จะได้นึกถึงกูบ้าง
อ่ะ
ขอบใจนะเว้ย
ป้าน
ว่าไง
คือกูมีเรื่องอยากขอโทษมึงว่ะ
เรื่องอะไรวะ
เรื่องที่กูเคยกวนตีนใส่มึงตอนแรกที่เจอกันอะ
กูก็นึกว่าเรื่องอะไร
กูอะอยากเคลียร์ให้หมด เพราะว่ามึงอะจะกลับไทยแล้ว ไม่อยากค้างคาใจว่ะ
ไม่เป็นไรเลยเว้ย
ไม่ได้ ไม่งั้นมันติดอยู่ในใจกู กูไม่สบายใจ แต่มึงยกโทษให้กูได้ใช่ปะ
ได้ดิทำไมจะไม่ได้วะ
จริงนะ
จริงกูก็มีเรื่องจะบอกมึงเหมือนกันอะ
อืม
หลายคนเขาบอกมาว่าชีวิตวัยรุ่นมีแค่ครั้งเดียวใช่ปะใช้ให้คุ้มซะกูว่ามันก็จริงนะเว้ยแต่กูว่าอยากให้มึงวางแผนใช้ชีวิตของมึงบ้างต่อไปมึงจะได้มีความสุขจะได้เป็นตัวของตัวเองไง
เออ รู้แล้ว
แล้วมึงรู้ปะตั้งแต่วันแรกที่กูเจอมึงอะ
อืม
ไม่มีครั้งไหนเลยนะเว้ยที่กูรู้สึกแย่กับมึงอะกลับกันกูดันชอบมึงทุกอย่างเลยอะโดยเฉพาะเรื่องความเชื่อมั่นและความศรัทธาในตัวมึงอะรักษามันไว้นะเว้ยกูเชื่อว่าไม่ว่ามึงจะหวังอะไรอะความศรัทธาและความเชื่อมั่นของมึงอะจะทำให้มึงสำเร็จเว้ย
เออ กูสัญญา
Never waste my time, you are I want. Neither of us wanna be alone. Breathing in your love, on your touch. Oh, it's what I'm living for. Say I'll never waste my time. I'm all you want. Oh, yeah, we live it up. I know for sure that I'll always be yours. We could be spending time chasing nights, cruise the one until we see the sunrise.
ลืมดิ
ร้านเยอะมากเลย
เออ
เรานั่งพักกันก่อนไหม
ก็ดีนะ
เอ้ย
ชื่นใจว่ะ
เหนื่อยยัง
นิดหน่อยอ่ะ แต่ถ้าได้น้ำสักขวดก็ สบายแล้ว
เลยไม่กี่ร้านก็จะหมดแล้ว อยากกลับไปซื้ออะไรอีกปะล่ะเดี๋ยวเดินไปเป็นเพื่อนไม่ต้องเกรงใจ
ไม่ละ ตอบกลับไปดิ อย่าปล่อยให้เขารอคำตอบนาน มันไม่ดีนะมึง
พี่
บีบอย
กูกลับก่อนนะเว้ย
เออ
ขอบใจมึงมาก
ไม่เป็นไรมึง ไว้ว่างๆอ่ะมีโอกาสก็มาหากูบ้าง กูมีที่จะพามึงไปเที่ยวอีกเยอะเลยเว้ยเพื่อน
ได้
เฮ้ย อย่าร้องดิ กูบอกว่าอย่าร้องร้องทำไมอ่ะ
เออกูไปลองก็ได้ แต่ไอพี่
อืม
กูมีโอกาสจะได้เจอมึงที่ไทยบ้างเปล่าวะ
ไม่รู้ว่ะ บางทีพรุ่งนี้มันอาจจะอยู่ไทยก็ได้ใครจะไปรู้
มึงพูดแล้วนะ
เออ
ถ้ามึงมาไทย มึงต้องบอกกูคนแรกเลยด้วย
ไม่รู้เว้ย ดูแลตัวเองดีด้วยมึง
เออ
ขอบใจมึงมากนะพี่ ที่ไม่ทิ้งกูกับไอ้ป้านในวันนั้นอะ
ไม่เป็นไร
แล้วถ้ากูทำอะไรให้มึงไม่พอใจอะ กูขอโทษด้วยนะ
เหมือนกันนะมึง
หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะ
โชคดี
ไปเร็ว
ไอ้พี
อืม
มึงรู้ปะ ว่าเที่ยวครั้งเนี้ย มึงทำให้กูโคตรมีความสุขเลยเว้ย ขอบใจมึงมากนะ อย่าลืมทำตามสัญญาด้วยอะ
เออ กูสัญญา ป้าน กู มีเรื่องสำคัญอยากจะบอกมึงวะ คือ กู ขอให้มึงโชคดีนะเว้ย กู ขอกอดมึงเป็นครั้งสุดท้ายได้ปะวะ
ได้ดิ
เดินทางปลอดภัยมึง เจอกัน
ลาก่อนนะเว้ยมึง อาร์ตโคตรอะ เร็วเร็วมาดูเร็ว สวยปะล่ะ
ใช้ได้
まだ写真を見続けて目閉じても君との夢。
これ見ると泣いちゃうんだ。君がそばにいてくれた。戻りたいよ。愛し合う意味に。誰と言っても考え、君とだったら愛しいほどに苦しい。
理不尽なもんだね。
胸でさ消えないよ。一語一句全部
言いたいのに辛いのにまた思い出して、
時間が片付けるその日が来る前に
少し忘れたいよ。
もう姿は消えたのに
思い出は消えてくれない。
消えてくれない。
愛するとは何かを教えてくれたよね。
และการจากกันในวันนี้ทำให้ผมรู้หัวใจตัวเอง ไม่ว่าจะกี่ฤดูที่ผ่านมา ผมไม่เคยมีความสุขได้เท่า ฤดูปาฏิหาริย์ที่เราได้เจอกัน ผมจะทำตามที่สัญญาให้ได้ และถ้าเราได้เจอกันอีก ผมจะทำให้มันเป็นไอโนคิเซสึฤดูกาลแห่งรัก
理不尽なもんだね。
もうなんでさ消えないよ。一語一句全部言いたいのに辛いのにまた思い出して、時間が片付けるその日が来る前に少し忘れたいよ。